แล้วค่ะแต่ปลูกแบบผสมก็ได้นะคะนาคราชด่างและนาคราชเขียวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จูจะพาเพื่อนๆมาขยายนาคราชด่างกันนะคะ ขยายนาคราชด่าง แต่เราจะไม่ตัดกิ่งนะคะ เราจะขุดจากกระถางของเขาเลยค่ะ เราจะขุดเลยนะคะว่าเขาแตกหน่อขึ้นมางามๆแล้วเขาจะได้ฟื้นตัวได้เร็วนะคะ แต่ก็ตอนนี้เขาก็ยาวสองกิ่งนี้เขาก็จะยาวมามากแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ปลายช่อของเขานะคะ ก็จะมีสีสวยค่ะ อันนี้คือนาคราชด่างนะคะ ด่างขาวค่ะ ออกสีส้มๆสีขาวนวลนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ สลับกันนะคะ ตรงปลายช่อตรงนี้นะคะ ก็จะสวยทีนี้เขายาวมากเลยละค่ะ เราก็เลยเห็นความสวยของเขาตรงนี้นะคะ เราก็เลยจะเอาหน่อของเขาไปขยายเลยค่ะ เราจะไม่ตัดกิ่งแล้วก็ไปปักชำนะคะ เราจะขุดหน่อของเขาไปขยายไว้รวมกับนาคราชเขียวนะคะ เราจะปลูกแบบผสมค่ะ ค่ะเราก็มาทำการขุดกันเลยนะคะ ขุดหน่อของเขาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราตัดกิ่งนะคะ ฝ่าเขาจะฟื้นตัวก็จะช้านะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราตัดหน่อของเขา แล้วก็เอาหน่อเขาไป ลงกระถางเลยก็จะง่ายนะคะ นี่นะคะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งหน่อนะคะ เราก็จะออกไปผสมกับนาคราชเขียวนะคะ ปลูกรวมกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะกระถางนี้ที่เราเพาะเขาไว้ในกระป๋องพลาสติกแบบนี้นะคะ กระป๋องพลาสติกแบบนี้เราก็จะเอาเขาแยกไปปลูกไว้ ใน แบบแขวนนะคะ เพราะว่า นาคราชนะคะ เมื่อเขายาวเมื่อเขาโตนะคะเขาก็จะโค้งไหลลงมานะคะ เราก็ต้องใช้ระบบแบบแขวน ถ้าเราเป็นแบบตั้งก็ตั้งไว้ที่สูงนะคะถ้าเราปลูกแบบตั้ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะเอาเขาไป ปลูกแบบแขวนนะคะ เราก็เลยจะเอาเขาออกจากกระถางใบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะแยกเขาออกจากกระถางใบนี้นะคะ แล้วก็เอาต้นที่เขาสามารถรากเดินแบบนี้นะคะ แต่จะไปปลูกผสมรวมกับนาคราชด่างนะคะ นาคราชด่างอันนี้นาคราชเขียวนะคะ เราจะเอาเขามาปลูกไว้ในกระถางใบนี้นะคะ แต่เราก็ทำที่แขวนเขาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตัดเชือกความยาวตามที่ต้องการนะคะร้อยเชือกแบบนี้นะคะ ร้อยเชือกเป็นเชือกทบนะคะ เป็นเชือกทบ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราร้อยได้ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เราก็จับปลายเขามามัดเป็นปมนะคะ เพื่อทำเป็นที่คล้องนะคะทำเป็นที่แขวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูให้เชือก balance กันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มัด ข้างบนนี้ค่ะ นี่ค่ะ พับแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ที่แขวนแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ที่แขวนเรียบร้อยแล้วก็เตรียมดินแล้วกันนะคะ ดินเราก็ใช้ ดินหมักนะคะ ที่เราหมักไว้แล้วค่ะ ลงกระถางเลยค่ะ ข้างล่างก็รองด้วยถ่านเหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างเราก็รองด้วยถ่านเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ดินหมักแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะปลูกแบบผสมกันเลยนะคะ ด่างกับเขียวนะคะ ด่างขาวกับเขียวนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะเอาด่างขาวนะคะ นาคราชด่างขาวลงไว้ตรงกลางก่อนนะคะแล้วเอาด่างเขียวรอบนอกนะคะ แล้วก็จัดการเลยค่ะ ปักเขาลงไปเลยนะคะ ปักเขาไปลงไปเลยค่ะ เอาไว้ให้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้ balance แบบนี้นะคะ ปักแบบนี้เลยค่ะ เอาด่างขาวนะคะ เอาด่างขาวลงก่อนเลยนะคะ นาคราชเขาไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราดูแลนาคราชอย่าให้น้ำเยอะนะคะ ถ้าฤดูฝนก็ต้องเอาเขาเข้าร่มนะคะ ไม่อย่างนั้นรากเขาก็จะเน่าค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ด่างขาวแบบนี้นะคะ เราก็เลยจะเติมความเขียวให้เขานะคะ แล้วก็เอาด่างเขียวเพิ่มเข้าไปค่ะ นาคราชด่างเขียวแซมรอบนอกนะคะ แซมรอบนอกแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเลือกกิ่งที่นาคราชขาวเลือกกิ่งที่สูงนะคะ และนาคราชเขียวกิ่งที่เตี้ยก็จะสวยเลยนะคะ เพราะว่าตรงกลางก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ปลูกแบบหนาแน่นเลยนะคะ ปลูกแบบหนาแน่นสวยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้รากติดมาด้วยเลยนะคะ เราเป็นการ เซาะหน่อเขาออกมานะคะ เซาะหน่อเขาออกมา ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้นาคราชด่าง แล้วก็นาคราชเขียวอยู่ในกระถางเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อยู่ในกระถางขวดน้ำอัดลมนะคะ ครึ่งขวดนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะ เราสามารถปลูกขยายแบบนี้ได้นะคะ เราก็สามารถห้อยมุมไหนก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะนาคราชนะคะ นาคราชเขาจะไม่ชอบน้ำนะคะ ถ้าชอบน้ำรากเขาจะเน่าค่ะ ให้ถูกแดดแล้วก็ อยู่ร่มลำไรได้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะนาคราชด่างนาคราชเขียวสวยๆอยู่ในกระถางเดียวกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขายาวออกมานะคะเขาจะสวยมากเลยละค่ะนาคราชเขียวเมื่อเขาถูกแดดนะคะปลายเขาจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดงสวยมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็เอาวิธีปลูกนาคราชนะคะ นาคราชด่างและนาคราชเขียวอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ